เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ส่วนสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ร่วมกับอำเภอท่าศาลาจัดกิจกรรมสื่อสารภาพลักษณ์องค์กร สานสัมพันธ์ประชาคมอำเภอท่าศาลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรับทราบความก้าวหน้าและพัฒนาการ การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการพัฒนาอำเภอท่าศาลาและมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์รักษาการแทนอธิการบดี กล่าวต้อนรับพร้อมบรรยายพิเศษหัวข้อ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ มหาวิทยาลัยแห่งคุณภาพ เป็นหลักในถิ่น เป็นเลิศสู่สากล ที่มุ่งมั่นพัฒนามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เป็นที่ภาคภูมิใจของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช และอำเภอท่าศาลา ด้านประชาคมท่าศาลาได้รับเกียรติจากนายเอกชัยสุนทร นายอำเภอท่าศาลา ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหาร หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ผู้บริหารสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม.อำเภอท่าศาลา ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลท่าศาลา ผู้บริหารมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และกลุ่มภาคีเครือข่ายต่างๆในอำเภอท่าศาลา เข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้กว่า สองร้อยห้าสิบ คน ณ ห้องประชุมศรีธรรมราช อาคารปฏิบัติการทางสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ในการนี้ศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์กล่าวว่า มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จะเป็นเมืองมหาวิทยาลัย เป็นสถานที่ดึงดูดความเจริญเข้ามา และจะเป็นความภาคภูมิใจของชาวท่าศาลา และนครศรีธรรมราชทุกคนมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้รับการจัดอันดับ World University Ranking โดย Time Higher Education ให้อยู่ในอันดับที่ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง บวกของโลก อันดับที่ สิบเอ็ด ของไทย และได้รับการจัดอันดับกลุ่มมหาวิทยาลัยใหม่อย่าง University Ranking สองพันยี่สิบสาม อยู่ในอันดับ ห้าร้อยหนึ่ง บวกของโลก อันดับ สาม ของไทย และมหาวิทยาลัยยังนำระบบ ยู เค พี เอส เอฟ จากประเทศอังกฤษมาใช้สำหรับการเรียนการสอน เพื่อให้นักศึกษามีทักษะในการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ อาจารย์ผู้สอนต้องผ่านการอบรมภายใต้กรอบ ยู เค พี เอส เอฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับปรับปรุงห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนอัจฉริยะ Smart Classroom ห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย พัฒนาสนามกีฬาให้มีมาตรฐาน รวมทั้งการให้ความสำคัญกับสภาพแวดล้อมภายในมหาวิทยาลัย ทั้งอุทยานพฤกษศาสตร์ หอชมฟ้า สวนวลัยลักษณ์ ที่สำคัญการเปิดให้บริการโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ในระดับตติยภูมิ ให้บริการรักษาโรคที่สลับซับซ้อน และเป็นโรงเรียนผลิตแพทย์ และชั้นพรีคลินิกสำหรับนักศึกษาแพทย์ โดยมีอุปกรณ์ในการรักษาที่ทันสมัย เปิดให้บริการปัจจุบัน สี่ร้อยยี่สิบหก เตียง โดยมีเป้าหมายในการขยาย เจ็ดร้อยห้าสิบ เตียงในอนาคต
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยต่อไปจะไม่ ไม่ใช่เป็นมหาวิทยาลัยที่คนพูดว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในชนบทแวดล้อมด้วยหมู่บ้านยากจนเท่านั้น แต่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ต่อไปก็จะเป็นเมืองมหาวิทยาลัย นะเป็นสถานที่ที่จะเป็นแม่เหล็กหรือสิ่งดึงดูดให้ความเจริญเนี่ย ก็เข้ามาสู่อำเภอท่าศาลามากขึ้นพี่น้องประชาชนทั้งหมดเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์วันนี้ก็จะมีพี่น้องประชาชนที่อยู่รายรอบนะครับเข้ามาทำงานกับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จำนวนมากทั้งในส่วนของมหาวิทยาลัยเองแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลศูนย์แพทย์ซึ่งในอนาคตก็จะมากขึ้นอีกครับเพราะงั้นมหาวิทยาลัยก็มีความมั่นใจนะ ที่จะเรียนท่านผู้ปกครองนะที่จะส่งลูกหลานมาเรียนที่นี่นะว่าเราจะ เป็นมหาวิทยาลัยที่มุ่งมั่นในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพและเราต้องการให้ลูกหลานของท่านเนี่ย เป็นบัณฑิตที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันสูงครับ
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์ประชาคมครั้งนี้เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างมหาวิทยาลัยกับประชาคมและภาคีเครือข่ายเพื่อรับทราบความก้าวหน้าและพัฒนาการการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการพัฒนาอำเภอท่าศาลาและมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และการรายงานผลการดำเนินงานความก้าวหน้าและความสำเร็จของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ทั้งนี้มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มีความมุ่งมั่นในการดำเนินภารกิจในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพเพื่อรับใช้สังคมในวงกว้างผลิตผลงานวิจัยที่มีผลต่อการพัฒนาประเทศและนานาชาติตลอดจนงานบริการวิชาการแก่สังคมที่สนับสนุนการเติบโตของอำเภอจังหวัดและประเทศอย่างมั่นคง